ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่มารับชมคลิปนี้นะ ก็อยู่กับฟาร์มผู้ช่วยอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดู พระนะผมที่ผมได้เช่ามานะ ก็เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะปุญญากาโมนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนะเหรียญน้ำเต้าครับหลังหนุมานแล้วก็เป็นรุ่นเสมา บารมีร้อยปีครับสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะอายุร้อยปีแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่จัดสร้างโดย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจัดสร้างจากใครนะ แต่รู้ว่ามีสองพิธีนะ จากวัดมันเป็นมันเป็นรูปทรงนะ แบบหลวงพ่อกวยนะ ถ้าหลายๆคนรู้จักหลวงพ่อกวยนะ ก็จะ อาจจะเคยเห็นนะรูปทรงแบบนี้นะ ก็เป็นเหมือนลิขสิทธิ์ของหลวงพ่อกวยนะ หลวงพ่อกวยก็ ชัยนาทนะ แล้วก็หลวงพ่อพัดนะปลุกเสกสองที่นะครับปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อพัดแล้วก็วัดหลวงพ่อกวยนะชัยนาทด้วยนะ และนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมเหรียญนะ เหรียญนี้ก็ได้มา ก็เป็นการร่วมกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะ ที่ผมได้ได้ฟรีมา ก็พูดตรงๆเลยว่าได้ฟรีมานะ แต่ก็ เขาให้ส่งค่าส่งไปห้าสิบบาทนะ แต่ผมเกรงใจคนที่เขาแจกมากๆเลย เพราะว่า เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบอยากจะได้สักเหรียญหนึ่งนะ แล้วก็เลยส่งไปอีกห้าสิบบาทนะ ก็เป็นร้อยหนึ่งนะ ผมผมยอมเสียร้อยหนึ่งนะ จริงๆผมเสียแค่ห้าสิบบาทก็ได้นะ แต่ว่า ผมอยากได้เหรียญนี้นะ ผมบอกในใจว่าถ้าผมได้ผมจะ โอนค่าส่งให้เขานะ แต่จริงๆเขาเก็บค่าส่งอยู่แล้วครับ แล้วผมก็เลยแบบ เออ ผมโอนไปอีก ห้าสิบบาทถึงกันนะ ถ้าของถึงนะ ของถึงผมก็ คือโอนให้ ก็คือโอนให้จริงๆนะ แล้วก็โอนไป อีก ห้าสิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยบาทนะ ตรงนี้เขาขอมาดูเหรียญกันก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะดำนิดนึงก็ขออภัยด้วย ก็รูปทรงนะ จะเป็นทรงเหมือนน้ำเต้าครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะ ลงยาฟ้าครับ เหรียญนี้ซื้อหากันอยู่นะ ในราคาห้าร้อยขึ้นไปนะ ห้าร้อยขึ้นไปครับ ผมพูดได้เลยว่าห้าร้อยขึ้นไปนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เหมือนเศรษฐกิจนะ ในช่วงโควิด สิบเก้า ช่วงที่หนักที่สุดเลย มันทำให้ตลาดพระตอนนี้ค่อนข้างที่จะ แบบของมัน ขายไม่ได้นะ ก็ทำให้แบบหลายๆคนนะมาแบบลดราคากันเยอะมากนะ แต่ถ้าตามหลักจริงๆแล้วเหรียญนี้จะต้องอยู่ประมาณห้าร้อยขึ้นไปครับ แต่สามสี่ร้อยก็เริ่มมีครับ อย่างผมผมก็ปล่อยนะ ถ้าสามสี่ร้อยตอนนี้เนี่ย เพราะว่าตลาดพระมันแบบ มันซบเซาแล้วขายของค่อนข้างยากแล้วมี ราคาเทค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแบบพิษเศรษฐกิจนะ แบบขายของยากมากๆนะสำหรับคนที่ไลฟ์สดขายของตอนนี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ เหรียญสวยมากครับสำหรับอัลปาก้าซาตินนะ เป็นแบบ สำหรับใครที่ยังยังไม่เคยเก็บพระนะผมแนะนำมันให้เป็นพวกซาตินนะเพราะว่า มัน มันขายง่ายกว่านะทางด้านของซาตินอ่ะ แล้วก็มันสวยครับทางด้านของซาตินมันจะสวยมากครับ จะลงยาไม่ลงยาครับก็สวยหมดทางด้านของซาตินนะ ไม่ว่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินทองแดงซาตินนะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สวยสวยกว่าปกตินะดูความสวยนะ งานซาตินนะ ดูรูป ทรงหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างที่คมชัดมากเลยนี่นะ เอาจริงๆนะถ้าผมปล่อยนะผมปล่อยอยู่สี่ร้อยนะหากใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะให้ Facebook แล้วก็ติดต่อกันมานะผมก็ ส่งของให้แน่นอนนะสำหรับ ใครที่อยากจะซื้อกับผมนะก็มาซื้อกันได้ครับอันนี้ก็ ดูรูปกล่องนะกล่องจะเป็นแบบนี้นะของของแท้แน่นอนนะเพราะว่าพระเพิ่งสร้างนะมันของปลอมมันยังไม่ยังไม่น่ามี แล้วก็ ของแท้ก็จะคมๆแบบนี้ครับ แล้วก็สีก็จะชัดเจน สวยมากครับเหรียญนี้ถ้าเกิดขายไม่ได้ผมก็ไม่ได้เสียดายนะผมก็เก็บเอาไว้ได้ครับก็โอเคแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะฮะไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ กับเหรียญสวยๆแบบนี้ครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะยังมีเกี่ยวกับเรื่องพระเรื่อยๆครับแล้วก็เรื่องแพะนี่ก็ยังต่อเนื่องนะตอนนี้ก็เลี้ยงแพะอยู่นะแพะก็อยู่นู่นเลย แพะอยู่ไกลมากผมก็ มาส่องพระเล่นนะโอเคครับขอจบเพียงเท่านี้ครับไปก่อนครับ